Makan sini.
อืมมากันที่นี่
Potong-potong eh. Ni potong-potong.
อ่า
Mau minum juga?
เอางั้นเลย
โอ้ นี่สยะ
อืมเอานี่มาอร่อยดีอ่า
Itu kacang.
อ๋อ
อันนี้ อันนี้เออไฟ
Ah.
สี่สี่ดิสี่
อันเนี้ยสี่สี่
สี่ทีละสี่
คนละอัน
ครับคนละอัน ก็จะเป็นน้ำจิ้ม เอ๊ะเป็นน้ำพริกเหมือน พูดได้ไหม
เออผมตัดเสียง
อ๋อ ก็อันนี้หรืออันนี้ อืม เหมือนแล้วเหมือนแล้ว
จิ้มถั่ว ถั่วอะไร
ถั่วลิสง อันนี้รสชาติเหมือนอันนี้อ่ะกินกับอันนี้
อืม
แต่อันนี้กินกับอันนี้
ไก่อร่อยครับ
อันนี้เป็นน้ำจิ้ม เออสเต๊ะ อันนี้เป็นไก่ ไก่ใส่สี แต่เป็นน่าจะเป็นสีผสมอาหารแต่ว่าที่นี่เขาใช้เป็นสีแดงไปเลย อันนี้ผมเล่นมือได้ไหม
ได้เลยครับไก่แดง
เป็นไก่แดง เนี่ย เดี๋ยวรอรอผมว่าเอาแปดเลยเนอะผมว่าอร่อยอยู่
ไก่อร่อยไก่
สเต๊ะ
ไก่
อืม ลองเอาเนื้ออีกสักสี่ไหม
ผมรบกวนเอาเอาจานอะไรมาใบดิ
จานนะ
มาใส่ ใส่ ข้างมัน
อันนี้อร่อยไหมไก่ ไก่สี เพลงหนึ่งยี่สิบห้าบาท อืม ไม่มีกระดาษมาเนาะ
ตรงนี้ก็ไม่นิยมมั้ง ไก่แดง แปลกนะสีมันแดงมากเลยนะ
ไก่แดง มันขึ้นง่ายเนาะ อืม น้ำมันไม่ใส่ อืม
อันนั้นเนื้อ
อืมนะ
กินเย็นนี้กินแค่นี้ก็พอนะ
อืม มันจะไหม้หรือเปล่าอันนี้เขาไม่ได้ใช้กรรไกรตัดแบบ เอ่อที่อินโดนีเซียเนาะ เสียงแล้วกันนะ มื้อเดียวกินน้ำไม่เยอะ
เหรอ
อืม มันเหมือนเรากินถ่านอ่ะ แต่กินไม่มากเลยมือ อืม
เหรอ
แต่มันไม่ค่อยเหนียวนะ
เหรอ เนื้อมันดิ
ไก่ผมว่าอร่อยอยู่นะ สุกไป สุกเลย อืม ไก่เต้เต้เนี่ยอร่อยเลยแหละ
เนื้อมากกว่า
อันเนี้ยเนื้ออร่อยกว่านะ
แล้วแต่ชอบไก่ไก่มันก็อร่อยเนื้อก็นุ่ม
อ๋อเลย อร่อยเลย รสชาติเกือบถึงอินโดนีเซีย แต่อินโดนีเซียก็ใส่มะพร้าวไง
นี่มะพร้าว
เฮ้ยมะพร้าวด้วยเหรอ
เอามะพร้าวคั่ว
อืม